สามเณรเตรียมบวชอุทิศชีวิตทั้ง สิบเอ็ด รูปได้เข้ากราบขอขมาลาบวชหลวงพ่อทัตตชีโว ซึ่งในโอกาสนี้หลวงพ่อได้เมตตาให้โอวาทและมอบผ้าไตรจีวรแด่สามเณรทั้ง สิบเอ็ด รูป เพื่อใช้ในพิธีอุปสมบท ซึ่งมีจัดขึ้นในวันวิสาขบูชา ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ ซึ่งสามเณรผู้อุปสมบทจะได้ยกตนขึ้นสู่ความเป็นพระภิกษุในครั้งนี้ ต่างได้รับการฝึกฝนอบรมตนเองมาเป็นเวลานาน ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะอุทิศชีวิตไว้ในพระพุทธศาสนา ถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุด เพราะชีวิตสมณะนั้นเป็นชีวิตที่สูงส่ง เป็นเพศภาวะที่ประเสริฐ และมีโอกาสได้ครองกายด้วยผ้ากาสาวพัสตร์ อันเป็นผ้าสีชุดสุดท้ายของผู้มุ่งประพฤติปฏิบัติเพื่อให้หลุดพ้นจากวัฏสงสาร นอกจากนี้ชีวิตสมณะยังเป็นชีวิตที่มีคุณค่ายิ่ง เพราะนอกจากเหมาะแก่การทำงานที่แท้จริงของมนุษย์คือทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญ สร้างบารมีแล้ว ยังสามารถทำภารกิจนำพาเพื่อนมนุษย์ให้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง นั่นคือสุขอันเกิดจากการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว และได้รู้จากเป้าหมายของชีวิตที่แท้จริงอีกด้วย นอกจากนี้สามเณรทั้ง สิบเอ็ด รูปยังได้กราบขอขมา พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และกราบขอขมาคณะสงฆ์ที่หอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกา จันทร์ขนนกยูง วัดพระธรรมกาย เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ในเพศบรรพชิต ซึ่งพิธีอุปสมบทอุทิศชีวิตสามเณรเปรียญธรรมจำนวน สิบเอ็ด รูป จะจัดขึ้นในวันวิสาขบูชา วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โบสถ์พระไตรปิฎก วัดพระธรรมกายค่ะ